การค้นพบใหม่จากนักวิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับหรือว่ามช.นะครับเป็นวิธีการรักษาและก็ยับยั้งโรคกระดูกพรุนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็โรคข้อเสื่อมเนี่ยเขาบอกว่าเจอเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับโดยไม่ต้องพึ่งยานะครับบอกว่าใช้ลักษณะของสารเซซามีนที่อยู่ในงาดำครับ รองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับเปิดเผยบอกว่าการค้นพบครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการต่อยอดจากการคิดค้นวิธีการฟื้นฟูเรื่องของเซลล์สมองและก็รักษาโรคมะเร็งที่ได้มาจากการสกัดของสารเซซามีนออกมาจากเมล็ดงาดำครับ
ยับยั้งกระบวนการการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์สลายกระดูก เรารู้กันมาตลอดเวลาว่ากระดูกเนี่ย เห็นชัดมากเลยว่า เราได้ create เซลล์สลายกระดูกขึ้นมาเราได้สร้างเซลล์สลายกระดูกขึ้นมาโดยการถ่ายทอดเทคโนโลยีจาก
พอเอาไปทดลองรักษาโรคอื่นๆดูเนี่ยพบว่าเจ้าสารเซซามีนนี่แหละครับมันสามารถที่จะนำไปรักษาโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดี
อาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์ ทำการศึกษาวิจัยเป็นครั้งแรกเลย ของโลกเลยนะฮะ
ถือว่านี่เป็นการค้นพบครั้งแรกของโลกเลยนะครับและคาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะผู้หญิงครับ
ที่เซลล์สลายกระดูก ลด ในกลุ่มเรา นะครับมีนักศึกษาปริญญาเอก
เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีอัตราเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนสูงกว่าผู้ชาย
ยับยั้งกระบวนการการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์สลายกระดูก
มากถึง 70-80% เลยนะครับ
เรารู้กันมาตลอดเวลาว่ากระดูกเนี่ย
แล้วบอกว่าเนื่องจากในปัจจุบันการรักษาโรคกระดูกพรุนด้วยตัวยา
เห็นชัดมากเลยว่า
มักจะมีผลข้างเคียงเกิดขึ้น
เราได้ create
ดังนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับโดยเฉพาะเมล็ดงาเหล่านี้
เซลล์สลายกระดูกขึ้นมาเราได้สร้างเซลล์สลายกระดูกขึ้นมาโดยการถ่ายทอดเทคโนโลยีจาก
ที่ก็บอกว่าให้คุณค่าทางอาหารและก็เป็นยาตำรับโบราณ
อาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์ ทำการศึกษาวิจัย